สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดบอลรองบอลรองวันนี้นะครับก็ได้หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมนะครับ2คู่กันเช่นเคยนะครับ ก็เป็นในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับคู่แรกเป็นฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่สองฝั่งของอาร์เซนอลเจอกับซิตี้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คิโดล้มโต๊ะกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คิโดล้มโต๊ะทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอฝากไว้ด้วย เราไปรับชมผลงานกันได้เลยนะครับคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สำหรับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้นะครับยังคงรั้งอยู่อันดับที่ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกและฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับรั้งอยู่อันดับที่ 15 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ ฟอร์ม 23 เกมทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดมีคว้าชัยไปแล้ว 9 เกมเสมอ 4 พ่ายไป 10 เกม ได้ 42 เสีย 40 มีอยู่ 31 คะแนนนะครับส่วนฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับฟอร์ม 23 เกม มีคว้าชัยไปแล้ว 7 เกมเสมอ 3 พ่ายไป 13 เกมนะครับได้ 46 เสีย 37 มีอยู่ 24 คะแนนนะครับ 6 เกมหลังสุดทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดมีคว้าชัยไปแล้ว 2 เกมเสมอ 2 พ่ายไป 2 เกม และฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับฟอร์ม 6 เกมหลังสุด ยังไม่สามารถคว้าชัยจากใครได้นะครับเสมอ 1 พ่ายไป 5 เกม มาดู <coughs> ผลงานการพบเจอกันนะครับสำหรับผลงานการพบเจอกัน 5 เกมหลังสุด ก็จะเป็นทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่คว้าชัยได้นะครับในนัดนี้ด้วยสกอร์3-1 ในปี 2023 2 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับก็พ่ายทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้ง 2 เกมนะครับส่วนราคาที่แคปชนะไปแล้ว 3 เกมพ่ายไป 2 เกมนะครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด เรามาดูผลงานทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดใน 5 เกมหลังสุดกันบ้าง สำหรับเบรนท์ฟอร์ดใน 5 เกมหลังสุดนะครับนัดล่าสุดก็มีชนะฝั่งของคริสตัลพาเลซมาได้นะครับ 2-1 แล้วก็มีพ่ายฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ2-0 ส่วนราคาที่แคปนะครับชนะไปแล้ว 3 เกมพ่ายไป 2 เกมนั่นเอง มาดูผลงานทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ใน 5 เกมหลังสุด ก็มีคว้าชัยไปแล้ว 2 เกมนะครับพ่ายไป 3 เกม มีพ่ายฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยสกอร์2-1 พ่ายฝั่งของเอเวอร์ตันอาร์เซนอลนะครับนัดล่าสุดก็มีชนะฝั่งของเอฟบ็อกมาได้นะครับ 3-0 ส่วนราคาที่แคปชนะไปแล้ว 3 เกมพ่ายไป 2 เกมนั่นเองไปต่อในเรทราคาหน้างานคู่นี้กันได้เลยนะครับ สำหรับเรทราคาที่แคปคู่นี้นะครับเปิดมาที่เสมอนะครับมีการไหลเพิ่มขึ้นเป็นครึ่งลูกค่าน้ำฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 0.88 มีการไหลเพิ่มขึ้นเป็น 1.07 และฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดมาที่ 1.02 มีการไหลลดลงอยู่ที่ 0.83 นะครับในเรทราคา 1.2 หรือว่าเรทราคาพูทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 2.35 มีการไหลลดลงอยู่ที่ 2.07 และฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอยู่ที่ 2.53 มีการไหลเพิ่มขึ้นเป็น 89สำหรับทัศนะคู่นี้นะครับในเรทราคาที่เปิดมาเสมอนะครับมีการไหลเพิ่มขึ้นเป็นครึ่งลูกค่าน้ำเป็นฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมต่อนะครับ มองว่าทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอาจจะพอสู้ไหวในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับและพวกเขาต้องการอย่างน้อย1คะแนนนะครับเพื่อปลดเรียกความมั่นใจกลับมาคืน และอันดับในตารางนะครับ ก็เกือบจะต้องลุ้นหนีตายนะครับฉะนั้นงานนี้นะครับพวกเขาได้จะมุ่งเป็น2เท่านะครับประกอบกับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับช่วงนี้เล่นในรังเหย้าตัวเองครับกับฟอร์มห่วย ด้วยการไม่ชนะใคร4หนท้ายนะครับ ในลีกนะครับปาชัยไปถึง3ครั้งเสมอ1และโดนทะลวงแนวรับยับยับเยินเยินนะครับรวมถึง9เม็ด จากทรงนะครับสภาพนี้ไม่ต่างอะไรจากคู่แข่งสักเท่าไหร่นะครับครั้นจะฝากความหวังสกอร์เก็บชัยมีแววจะแหกโค้งลงเหวมากกว่านะครับฉะนั้นนะครับแนะนำอยู่รองประคองตัวรอรับทรัพย์สบายใจสุดนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ติดเทอร์โบแน่นอนครับสำหรับในค่ำคืนนี้อยู่รองไปได้เลยนะครับและท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วิเคราะห์ต่อคู่ที่2ได้เลยนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับเจอกับแมนซิตี้นะครับเราไปรับชมผลงานกันได้เลย อาร์เซนอลนะครับตอนนี้ยังคงรั้งอยู่อันดับที่2ของตารางพรีเมียร์ลีกและฝั่งของซิตี้นะครับยังคงรั้งอยู่อันดับที่4ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ <coughs> ฟอร์ม23เกมทางฝั่งของอาร์เซนอลมีคว้าชัยไปแล้วนะครับ13เกมเสมอ8พ่ายไป2เกมได้44เสีย21มีอยู่47คะแนน และฝั่งของซิตี้นะครับฟอร์ม23เกมมีคว้าชัยไปแล้ว12เกมเสมอ5พ่ายไป6เกมได้47เสีย30มีอยู่41คะแนนนะครับ6เกมหลังสุดของฝั่งของอาร์เซนอลมีคว้าชัยไปแล้ว4เกมเสมอ2พ่าย ยังไม่พ่ายให้ใครนะครับฟอร์มของซิตี้ใน6เกมหลังสุดก็มีคว้าชัยไปแล้ว4เกมเสมอ2ยังไม่พ่ายให้กับใครเช่นกัน เราดูผลงานการพบเจอกันนะครับสำหรับผลงานการพบเจอกัน5เกมหลังสุดนะครับ ทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับมีคว้าชัยไปแล้ว1เกมจากซิตี้นะครับส่วนมากจะเสมอกันนะครับใน4เกม เสมอกัน3เกมเลยนะครับ <coughs> ส่วนราคาที่แคบเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่หวานเจี๊ยบนะครับชนะไปแล้ว4เกมพ่ายไป1เกมเท่านั้นนะครับ มาดูผลงานทางฝั่งของอาร์เซนอลใน5เกมหลังสุดกันบ้างก็มีคว้าชัยไปแล้ว4เกมเสมอฝั่งของแอสตันวิลล่านะครับ 2-2 1เกมนะครับ แล้วก็มีชนะฝั่งคิโรนามาได้ด้วยสกอร์2-1ส่วนราคานี่แคบชนะไปแล้ว3เกมชนะไปแล้ว1เกมพ่ายไปแล้ว4เกมนะครับ มาดูผลงานทางฝั่งซิตี้กันบ้างครับสำหรับซิตี้ใน5เกมหลังสุดมีคว้าชัยไปแล้ว3เกมนะครับ พ่ายไป1เกมแล้วก็มีเสมอฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับด้วยสกอร์2-2ส่วนราคาแคบชนะไปแล้ว2เกมนะครับพ่ายไป2เกม แล้วก็มีเสมอ 1 เกมนะครับในนัดล่าสุดนะครับต่อมาที่ 2 ลูกชนะฝั่งของคลับบรูซ 2-1 นะครับก็เจ้ากันไปนะครับในนัดนี้ไปต่อในเรทราคาหน้างานคู่นี้กันได้เลยนะครับ มาดูในเรทราคาหน้างานคู่นี้กันนะครับสำหรับเรทราคาหน้างานคู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ปปนะครับมีการไหลเพิ่มขึ้นเป็นครึ่งลูกค่าน้ำฝั่งอาร์เซนอลอยู่ที่ 0.94 มีการไหลเพิ่มขึ้นเป็น 1.00 แล้วฝั่งของซิตี้นะครับอยู่ที่ 0.96 มีการไหลลดลงอยู่ที่ 0.90 นะครับในเรทราคา 1-2 หรือว่าเรทราคาพูลนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลอยู่ที่ 2.08 มีการไหลลดลงอยู่ที่ 2.00 นะครับ ทางฝั่งของซิตี้นะครับอยู่ที่ 3.13 มีการไหลเพิ่มขึ้นเป็น 3.37 วันนี้ทางฝั่งของอาร์เซนอลเป็นทีมต่อนะครับในเรทราคาครึ่งลูก สำหรับทัศนะคู่นี้นะครับแม้ว่าหน้าเสือจะเปิดมาว่าทีมเยือนไม่รอดแน่นะครับแต่สื่อหลายสำนักนะครับกลับเห็นตรงกันว่างานนี้ไม่หมูนะครับและมีเปอร์เซ็นต์จบเจ้าแชร์แต้มสูงมากๆเนื่องจากทีมเยือนอย่างซิตี้นะครับช่วงหลังหันหัวกลับมาเข้าฝั่งถูกแล้วนะครับทั้งผลงานตลอด 4 หนท้ายทุกรายการนะครับที่คว้าชัยไปถึง 3 คราและแพ้ 1 นะครับผลิตสกอร์มากนะครับเป็นกอบเป็นกำนะครับ14 ประตูเลยทีเดียวน่าจะพอบ่งบอกถึงสภาพจิตใจ และความดุดันพวกเขาได้เป็นอย่างดีนะครับจริงนะครับที่อยู่ระดับอาร์เซนอลกุนซือมิเกลอาร์เตต้านะครับจะค่อนข้างสม่ำเสมอและเก็บชัยได้แบบต่อเนื่องแต่หากเทียบกับมาตรฐานทั้งคู่นะครับในช่วงหลังมั่นใจว่าทั้งสองฝ่ายนะครับก็ยังเชื่อว่าเกมนี้สนุกแต่อาจจะไม่มีผู้ชนะนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทราคากับภาพรวมต่างๆนะครับแนะนำว่าอยู่รองประคองตัวได้เลยนะครับทางฝั่งของซิตี้และท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอสรุปทีเด็ดบอลรองทั้ง2คู่ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับคู่แรกนะครับเป็นฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลยนะครับรองที่ครึ่งลูกนะครับคู่ที่2ทางฝั่งของอาร์เซนอลเจอกับซิตี้นะครับคู่นี้ขออยู่รองทางฝั่งของซิตี้นะครับในราคาครึ่งลูกเช่นกันนะครับ แนะนำผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับกับ2คู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับทีเด็ดบอลรอง2คู่ในวันนี้ก็จะขอตัวล่ำลาไปก่อนก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คิโด ล้มโต๊ะกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คิโด ล้มโต๊ะทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ